สวัสดีครับ ผมนายรัฐศาสตร์ มหาเสมาชัย อ่ากำลังศึกษาอยู่ที่คณะการแพทย์บูรณาการสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ชั้นปีที่สองนะครับ เหตุผลที่เข้ามาเรียนที่คณะการแพทย์บูรณาการนะครับ เพราะว่ามีลุงนะครับที่อยู่ที่คลองหกนะครับเป็นคนแนะนำมา แล้วก็ผมนะครับอ่าค่อนข้างที่จะสนใจเกี่ยวกับสาขาสุขภาพอยู่แล้วนะครับ จึงได้ตัดสินใจที่เข้ามาเรียนที่นี่ โดยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบข้างที่ค่อนข้างที่จะครบ แล้วก็ค่าเทอมที่ค่อนข้างที่จะไม่แพงมาก และก็ไม่เกินกำลังเกินไปนะครับ ผมจึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่ครับ แนวคิดที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยสีเขียวในมุมมองของผมนะครับ ก็จะเป็นการเอ่อมุ่งเน้นเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะครับอ่าหรือเกี่ยวกับแนวทางการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ เช่นการปิดไฟในเวลาที่ไม่ใช้ แล้วก็การใช้รถไฟฟ้าที่มหาลัยเตรียมให้ในในการเดินทางแทนนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ